สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะต้นน้ำเนี่ยก็อยู่ในที่หมู่บ้านพฤกษา สิบสอง ค่ะ วันนี้ต้นน้ำจะมาร่วมอบรมนมกะลาค่ะ ลดอาการปวดเมื่อยนะคะ ที่เขาจะอบรมกันวันนี้ค่ะ ในโครงการคลองสามร่วมใจดูแลสุขภาพค่ะ ของกองทุนประกันสุขภาพอบตคลองสามค่ะ ว่าแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย
ยืดไปทางด้านหน้า ให้ตึงเลยนะคะ สี่ เจ็ด
วันนี้เราจะมาเหยียบนมกะลามะพร้าวนะคะ
แปด เก้าสิบ
ที่ช่วยลด
ถ้ายืนอ่ะ
เมื่อยนะคะ เดี๋ยวทุกคนนะคะมันจะมีทั้งหมด สามท่าค่ะขออนุญาตนะคะต้องถ่ายเท้านะคะ
การยืนที่ดีเราต้องยืน
ท่าแรกนะคะ เราจะใช้
กางขา
ช่วงตรงนี้นะคะ
ให้เท่าหัว
ในการเหยียบก่อน นับหนึ่งถึงสิบ
กางขาให้เท่าหัวไหล่
ค้างไว้นะคะ แล้ว
เพื่อสร้าง balance
แล้วท่าที่สองนะคะ คือ
ด้วยสร้างสมดุลให้กับ
ใช้ช่วงกลางเท้านะคะ เหยียบ
ของเราเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ตรงที่นมกะลานะคะ
เวลาเรายืนเนี่ย
นับหนึ่งถึงสิบ
เท้ากับ
เหยียบไว้นะคะ
ที่เราเหยียบกลาง
และท่าที่สามก็คือ
มันไม่เข้ากันเพราะฉะนั้น
ใช้ส้นเท้าค่ะ ใครที่เป็นรองช้ำนะคะ
ล้มได้หรือว่าโยกเยกได้นะคะเพราะฉะนั้น
ตรงนี้ก็จะเจ็บมากนะคะแต่ว่าสามารถทำได้ ทำเบาๆได้นะคะ
มันก็จะเป็นการสร้างสมดุลให้กับร่างกายของเรานะคะอ่าท่าที่สอง
เป็นแบบนี้เลยแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ มันก็จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยได้จ้ะ
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ
นะคะ จุดนี้ก็จะช่วยลดการตึงนะคะ
ยืดเป็นร้อยห้าหกเจ็ดแปดเก้าพร้อมนะคะ
จุดนี้ก็จะสะท้อนอวัยวะนะคะหลายส่วน
แปดเก้าสิบจุดที่สองค่ะ ตรงสามค่ะ โซนเท้าค่ะนับพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามสี่
หายเมื่อยกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะตัวนี้ตัวเดียวเลยนมกะลานะคะ ช่วยลดอาการปวดเมื่อยของน้ำได้เลยนะคะ ครั้งหน้านะคะต้นน้ำเนี่ยจะพาไปชมกิจกรรมดีๆของอบตคลองสามอีกนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นวดนวดนวด